มีพี่น้องประชาชนได้ไปหาของป่าแล้วเอามาจำหน่ายนะครับ เพื่อให้ผู้ที่สนใจเอาไปปรุงเป็นอาหารที่รับประทานกันครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนี่อยู่ที่ตลาดเห็ดบ้านยางกะเดาครับ หลายคนหูจักหม่องนี้ ภาพนี้ผมบอกกับทีมงานแล้วเป็นตาแซบแห้งนี่คือบักยาง
ครับ
คันบ่ได้เข้าไปในป่าหรือเป็นป่าที่สมบูรณ์สิบ่ค่อยเห็นแล้ว บักยางแบบนี้ แต่เพิ่นบอกว่าอันอาจสิหน่วยเขียวเนี่ยมันสิมีรสส้มแต่คันแบบหน่วยแสบมันสิหวานหวานเปลือกปอกเปลือกออกมานี่กินข้างในแสบแห้ง
ครับ
ห้านอ่าตลาดนี่อยู่หม่องใด หลายคนถาม อยู่ที่ริมถนนทางหลวงหมายเลข สองศูนย์ห้าศูนย์ เส้นอุบลตระการพืชผล ลองแวะไปได้ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนออกมาหาซื้อผักผลไม้เห็ดอาหารป่า เนื่องจากช่วงมือถึงสองมือที่ผ่านมาครับในพื้นที่ต่างๆของอุบลราชธานีมีฝนตกติดต่อกัน หลังจากที่ทิ้งช่วงไปหลายเดือนเฮ็ดให้ประชาชนออกมาหาของป่านำไปประกอบอาหารรับประทาน ซึ่งก็มีความสดใสนะฮะอร่อยเป็นว่าแซ่บจากธรรมชาติ ของป่าที่มีความโดดเด่นก่อนอันนี้คือบักยางนะครับมีผลสุกสีเหลืองนะครับออกในช่วงหน้าร้อนแบบนี้พ่วงละเพิ่นว่า สามสิบถึงห้าสิบ บาท แล้วแต่ขนาด อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเห็ด มีเห็ดหยังแน่ มีเห็ดขม เห็ดปวก เห็ดเผิงแดง ราคาก็บ่แพงครับ ยี่สิบ บาทขึ้นไป จนฮอด สองร้อย บาท นอกจากนี้มีกีนูนนะครับ มีหน่อไม้ป่า มีหวานตูบหมู หรือเปรอะป่า ดอกกระเจียวป่า ดอกไม้อ่าหน่อไม้ป่า เพิ่นขายในราคาตั้งแต่เศร้าจนฮอด หนึ่งร้อย บาท มีแมงกีนูนนะครับ ขายถุงละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ตามแต่ขนาด แมงกุจีก็ขายครับ ถุงละ ห้าสิบ บาท โดยของป่าที่นำมาขายส่วนใหญ่จะเอามาจากป่าชุมชนในพื้นที่ ซึ่งถามพ่อค้าแม่ค้าที่เอามาขายที่นี่ที่นี่เพิ่นบอกว่าสร้างรายได้มือละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท หรือบางมือหาได้หลายนะครับ ก็ได้หลักพัน ตามแต่ที่หาของป่าได้มาขายและก็ตามความนิยมของผู้ซื้อ สำหรับตลาดนี้ย้ำอีกเทื่อหนึ่งครับว่าตลาดเห็ดบ้านยางกะเดา อยู่ที่ฝั่งซ้ายครับ ริมถนนทางหลวงหมายเลข สองศูนย์ห้าศูนย์ เส้นอุบลตะการพืชผลห่างจากตัวเมืองอุบล สามสิบ กิโลเมตร ชาวบ้านจะเอาของมาขายช่วง เจ็ดโมงเช้าจนฮอด สองทุ่มโอ้มันคือขายโดนแท้เบิดมือ
เบิดมื้อเลย
ขายเบิดมือเลยนะฮะ หรือบางคนบอกว่าเบิดมืออีหลีบอก็บ่แมนเพราะว่าเทื่อขายเบิดก่อนมีคนมาแวะซื้อก็อาจสิเบิดก่อนก็ได้
ครับ
นะครับ หรือผู้ที่สัญจรไปมากก็แวะซื้อเนื่องจากอย่างที่บอกไปครับ ของป่าเนี่ยเป็นของป่าตามฤดูกาลนำมาขายกับบ่แพงก็มีความหลากหลาย ทั้งนี้บ่แม่นขายอยู่ที่แผงนี่อย่างเดียว เพิ่นยังมีออนไลน์พร้อมครับพี่น้องประชาชนคุณผู้ชมครับ สามารถไป search หากันได้หรือไปพิมพ์ไปกดไลค์ไปก่อน เพื่อจะไปลองเบิ่งว่ามีหยังแหน่มื้อนี้เมนูเพิ่นพิมพ์คำว่าตลาดเห็ดบ้านยางกะเดา นะฮะตลาดเห็ดบ้านยางกระเดานะฮะ
อืม
ก็จะมีข้อมูลกันได้ว่ามีมื้อนี้มีหยังแน่ บักยาง มีเห็ดป่า มีหน่อไม้ป่า
ครับ
มีกิแมงกินนู่น มีกุจี
เพราะว่าแต่ละมื้อก็สิแตกต่างกันออกไปบ่ครับ
แตกต่างกันออกไปแล้วแต่เพิ่นสิหาได้ครับ
หรืออืม